คือค่ะคือค่ะ แซวอะไรกันอะรู้นะอ้าว ที่ไหนอะนี่เหรอ
หนึ่งสอง
นี่เหรอ เอ้ย
สองก็ล่ะ
อันเนี้ย
เออก็เนี่ยแหละหนึ่งสอง
อ๋อ ห้อง ห้องพักของเราในคืนนี้ ของเราเตียงนี้ใช่ไหมฝั่งนี้
ใช่
หนึ่งกับสอง
ไม่รู้จะมี
เนี่ย อ๋อมีข้างบนอ๋อข้างบนเป็น วี ไอ พี นี่ข้างบนเป็น วี ไอ พี เนี่ยปลั๊กอยู่เนี่ยเธอ ปลั๊กอยู่นี่อ่ะ ไกลห้องเราจังอ๋อ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำ มีคนเดินมาแล้ว
และตู้เราเนี่ยจะอยู่ตู้สามใช่ไหมมันก็จะอยู่ติดกับตู้ที่ อันนี้เหมือนจะเป็นตู้สำหรับห้องอาหารอ่ะ ก็คือเห็นคนจีนเขาก็จะไปต้มมาม่าอุ่นมาม่ามาแล้วก็มานั่งกินตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมานั่งได้โดยที่ไม่ต้องสั่งอาหารของที่นี่ก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยมันร้อนมากๆใช่ไหมเราก็มานั่งอยู่ในห้องเนี้ยก็คือแบบเย็นฉ่ำเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย แต่ว่าเขาก็จะปิดแอร์ตอนประมาณสี่ทุ่มเหมือนไล่แขกอะให้กลับไปนอนที่พักให้กลับไปนอนในห้องของเองได้แล้วอะไรประมาณนี้ และเจ้าหน้าที่สองสาวที่บอกทางให้เรามาตู้นี้เนี่ยเชื่อไหมว่าเขาบอกผิดจริงๆเราอยู่ตู้สามแต่เขาชี้ให้กูมาตู้สี่เพื่อพอเจ้าของห้องตัวจริงมาก็โยกย้ายกันวุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูตั๋ว ticket ของตัวเองดีๆนะ อย่าเชื่อเจ้าหน้าที่มากนักบางทีเนี่ยเขาก็อาจผิดพลาดแบบนี้ก็เป็นได้ สวัสดียามเช้าที่เกือบจะสดใสแล้วก็อิจฉาสองสาว เตียงข้างๆมากๆคือหลับกันฟินทั้งคืนมากๆเลยสองคนนี้ เพราะเท่าที่จำได้ยามกลางคืนเนี่ยนะรู้สึกว่ารถไฟเนี่ยจะจอดพักนานมากๆน่าจะ สองถึงสาม ชั่วโมงได้เลยนะไม่รู้ว่าเขาจอดให้เรานอนหรือว่าจอดทำอะไรเปลี่ยนเครื่องพักเครื่องหรืออย่างไรใครรู้บอกทีตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าจะมีจุดชาร์จแค่จุดเดียวก็คือตรงกลางทางเดินแต่จริงๆแล้วในห้องทุกห้องก็มีก็คืออยู่ตรงมุมนี้นะทุกคนสำหรับเต้าเสียบปลั๊กก็มีแบบสองขาแบบบ้านเรานะแต่เป็นแบบแบนนะแล้วก็จะมีรูแบบสามรูที่เป็นเสียบแบบ universal ด้วยเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ถึงสถานีลี่เจียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนเจ็ดโมงครึ่งเป๊ะไม่ขาดไม่เกินกันเลยทีเดียว และแน่นอนเมื่อถึงทางออกเราก็จะต้องมุ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะจ๊ะให้เขาตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจตั๋วของเราอีกครั้งหนึ่งก่อนจะออกไปข้างนอกเพราะเราไม่สามารถจะตี๊ดตี๊ดออกไปเหมือนชาวบ้านเขาได้
ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะไปเรียกรถไปที่พัก
นี่ไง อ๋อไปได้ตัวนี้
สำหรับการจองตั๋วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจองผ่าน ทริป ดอท คอม ซึ่งเราเองเนี่ยไม่สามารถระบุที่นอนได้ว่าเราเนี่ยจะเลือกเป็นตู้นอนตู้ไหนจะนอนด้านบนหรือด้านล่าง อันนี้เราจองตั๋วล่วงหน้าไว้หนึ่งเดือน แล้ว สิบห้า วันให้หลังเนี่ยทางรถไฟเนี่ยเขาถึงจะแจ้งกลับมาว่าเราได้นอนตู้นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ แต่จองด้วยกันจองพร้อมกันเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้นอนด้วยกันนะทุกคน เพราะเราบังเอิญได้เจอนักท่องเที่ยวไทย สาม คนผู้ชาย หนึ่ง ผู้หญิง สอง เขาเนี่ยก็จองมาพร้อมกัน สาม คนนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าเขาจะได้นอนในห้องเดียวกันก็คือมันจะมี สี่ เตียงอย่างที่ทุกคนเห็นนะ แต่ปรากฏว่าพี่ผู้ชายเนี่ยได้แยกออกไปนอนอีกห้องนึงซึ่งพี่ผู้หญิงเนี่ยได้นอนห้องเดียวกันในเตียงบนกับเตียงล่าง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีเป็นผู้หญิงอีก สอง คนที่นอน นั่นอาจจะหมายความว่าเขารันตาม Mister Missus อะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจับพี่ สาม คนนี้มานอนรวมกันกลายเป็นว่าอาจจะเหลือเศษผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องไปนอนรวมกับห้องที่เป็นผู้ชายทั้งห้องก็ได้ เพราะว่าห้องที่พี่ผู้ชายเขาอยู่เนี่ยเท่าที่แบบแอบส่องเข้าไปก็เหมือนจะมีแต่ผู้ชายทั้งหมด เป็นไงบ้างเพื่อนๆ การรีวิวนั่งรถไฟนอนจากคุนหมิงมาลี่เจียงเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเรา เอาละยังไงก็ตามฝากติดตาม อี พี ถัดไปด้วยนะทุกคน บาย